อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะไปต่อกันที่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ กับ สามสิบหก โวลต์ คลิปที่แล้ว สิบสอง โวลต์เราจบไปแล้วนะ ก็ใครไม่ดูก็ไปดูไปค้นดูเอา อ่าทีนี้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ มามาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมแผงเดิม หนึ่งแผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ ลงมาเข้าเบรกเกอร์ แก้ไขนิดนึงคลิปที่แล้ว ได้เอา capacitor ไว้ใต้เบรกเกอร์ มันผิดมันผิดมันต้องเอาไว้บน แก้นิดนึง นะครับค่าไมโครเอ้ย ค่าของ capacitor ที่เหมาะสมก็คือ อ่าถ้าเราถ้าเราพอใจในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ หกสิบ โวลต์ แต่ถ้าเกิดเราพอใจ เอ่อเราจะไปในระบบ สี่สิบแปด เนี่ยแล้วเราจะซื้อทีเดียวเนี่ยก็ต้องเป็น สองค่า สองร้อย โวลต์ หรือใกล้เคียงก็คือว่า ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย อ่ะ ส่วนไมโครเนี่ย เอ่อ โวลต์เยอะโวลต์น้อยเนี่ยเอ้ยไมโครเนี่ยไมโครเยอะไมโครน้อยเนี่ยต้องเลือกเอา ต้องเลือกเอาระหว่าง การที่จะทำให้เบรกเกอร์ตัดไว นะเกิดถ้าเกิดสายพวกนี้มันช็อต มันช็อตหรือ เออมันช็อตนั่นแหละหรือหรือหลวมหรือมีการ arc เนี่ย ถ้าจะให้มัน ตัดไวก็ต้องเลือกไมโครน้อยๆแต่ถ้าอยาก อยากได้ความจุเยอะๆเอาไว้เวลาแดดหุบอย่างเงี้ย มีแดดหุบแดดอะไรมันมันหน้าฝนเนี่ยมันมันไม่คงที่อะเมฆมันเยอะ เพื่อจะรักษาแรงดันให้มัน เสถียรขึ้นเนี่ย ก็ต้องเลือกใช้ไมโครเยอะๆอันนี้ให้เลือกเอาสองอย่างแต่แต่สำหรับตัวผมนะผมเลือก ผมเลือกการป้องกันป้องกันการช็อตการ arc อันนี้มัน คือว่าเรื่อง เรื่องเก็บประจุมากน้อยเนี่ยผมไม่ซีเรียสผมผมซีเรียสเรื่องการช็อตการ arc มากกว่า ทีนี้ลงมาที่เบรกเกอร์ ลงมาที่เบรกเกอร์ก็มาเข้า charger ออกจาก charger ก็ไปเข้าเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมใส่ C ไว้อีกหนึ่งตัว ค่าโวลต์เนี่ยทีนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะมันผ่าน charger เอ่อในระบบ ยี่สิบสี่ เนี่ยมันเต็มอยู่ที่ ยี่สิบแปด ผมว่ามันไม่มีมั้ง ยี่สิบแปด โวลต์ หรือมีก็ไม่รู้ ก็ใช้ประมาณนี้แหละ สามสิบ ถึง สามสิบห้า ถ้า ถ้า ถ้าจะหยุดอยู่แค่ ยี่สิบสี่ นะ หรือว่าใครคิดว่ามันต้องใช้ ยี่สิบสี่ อีกนานนะกว่าจะไป สี่สิบแปด อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเป็นระบบ สามสิบหก เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว หรือจะเอาค่าระบบ สามสิบหก เลยก็ได้ ห้าสิบ เดี๋ยวไปรอเปลี่ยนอีกทีตอน เอ่อ ตอน สี่สิบแปด มัน มัน มันแล้วแต่บุคคลนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย เอ่อ ความพร้อมเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็ โอ้โห กว่าจะได้แต่ละระบบเนี่ยมันก็ใช้เวลานาน บางคนมีทุนทรัพย์หน่อยก็ ก็ไปได้ไว แต่ถ้าตรงตัวก็นี่แหละครับ ตั้งแต่ สามสิบ ถึง สามสิบห้า โวลต์เนี่ย ยี่สิบแปด มันก็จะพอดีไป อ่ะ ส่วนค่าไมโครก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม พันถึงหนึ่งหมื่น ใช้ในการช็อตก็พันหนึ่ง ใช้ในการรักษาแรงดันก็หนึ่งหมื่น ใช้ในการกันช็อตกันตัดก็กันอาร์คก็หนึ่งพัน ทีนี้ลงมาที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็มีสองลูก เอ่อ มีสี่ลูกสิ เพราะระบบ สิบสอง เนี่ยเราจะใช้ยัน เอ่อ ใช้จนถึงสามลูก ขนานกันนะนะ พอมีสี่ลูกแล้วเนี่ยก็ถึงจะเปลี่ยนมาใช้ยี่สิบสี่ เอ่อ เพื่อให้มันขนานกันได้ แล้วค่อยมาอนุกรมอีกที เอ่อ เพราะว่าการขนานเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ รักษาแบตเตอรี่ไม่ให้โวลต์ โวลต์มันเอียงไปมาก เวลาใช้นะเอียงก็คือว่าโวลต์ต่างกันมาก เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะดึง โวลต์มันจะต่างกัน เพราะว่าเรา เอ่อ ผม ผมเน้นเป็นแบตมือสองนะ เพื่อต้นทุนต่ำ แล้วก็ถึงเป็นแบตใหม่ก็เถอะ ที่ ซี ซี เอ มันใกล้เคียงกัน มันยังไงมัน มันก็ต่างกันอยู่ดี แต่มันจะต่างกันน้อย ก็มาต่อบวก เข้าออก เข้าบวก ออก ลบ ไปเข้าบวกอีกลูก ออก ลบ ไปใช้งาน นี่ก็ดึงไปใช้งาน ส่วนอันนี้ก็มาต่อขนานกัน สองลูกนี้ สองลูกนี้ แต่ในจุดเนี้ย จุดที่ต่อขนานเนี้ย เราก็ต้องต่อจุดเส้นนี้จำขึ้นไปด้วยอีกเส้นหนึ่ง เพื่อประสิทธิภาพของการ balance แบตเตอรี่นะครับ ใช้ไป จนมีถึงห้าลูก เราก็เลือกดูเอาว่า ถ้ามีเครื่องวัด ซี ซี เอ ก็ใช้นะ เครื่องวัด ซี ซี เอ ก็คำนวณดูว่าอันไหน ซี ซี เอ มันเท่าไหร่ สองข้างเนี่ย ซี ซี เอ มันอันไหนมันน้อยกว่าก็ลูกใหม่มาก็มาใส่ลูกนั้น แต่ถ้าไม่มีก็สังเกตสังเกตเราใช้งานเนี่ย ลูกไหนโวลต์มันตกไว โวลต์มันตกไวกว่ากัน ฝั่งไหนก็มาใส่ฝั่งนั้น เสร็จแล้วปุ๊บ ออกไปโหลดก็ยังไม่ออกไปโหลด ในระบบ ยี่สิบสี่ เนี่ยต้องใส่ตัว balance เพิ่มขึ้นมาด้วย balance แบตเตอรี่เพื่อช่วย ช่วยในการชาร์จ ช่วยในการใช้ เวลาชาร์จเนี่ยถ้ามีตัว balance เนี่ย ลูกไหนมันเข้าไวเอ่อฝั่งไหนมันเข้าไว ฝั่งไหนมันเข้าไวก็ สมมุติฝั่งนี้เต็มแล้วมันเข้าไวกว่าเต็มแล้วมันก็จะดึงจากพลังงานจากแบตลูกเนี้ยมาให้ลูกนี้ ซึ่งการ balance เนี่ยก็ช่วยได้แต่เราใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เพื่อทำให้มันมี ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น เนี่ยตัว balance แบตเตอรี่เนี่ย แล้วก็ ต่อออกไปใช้งานที่โหลด ที่โหลดก่อนจะไปโหลดปุ๊บ ใครจะใส่เบรกเกอร์หรือจะใส่ฟิวส์หรือจะใส่ทั้งสองอย่างก็ก็ได้ นะ ก่อนจะไปโหลดโหลดตัวแรกก็คืออะไรผมแนะนำให้ใช้ buck เพราะว่าเราเป็นระบบ ยี่สิบสี่ แนะนำให้ใช้ buck เพื่อเพื่อ เวลาใช้งานจริงเนี่ยไม่ไม่ไม่มีใครเอาเอาเอามาใช้ตรงแบตเตอรี่อ่ะ มันยุ่งยากเปิดพัดลมเปิดหลอดไฟเงี้ย มันยุ่งยาก ให้เดินก็คือผมจะเดินสายสองเส้นเนี่ยที่ออกจากแบตเตอรี่เนี่ย ไปหาโหลด ที่ใกล้ที่สุด เอ่อเหมือนคลิปที่แล้วจะพูดไปแล้วนะ เอ่ออย่างอย่างอย่างอันนี้ดีกว่า มีหลอดไฟ มีพัดลม มีหม้อหุงข้าวทีวีเนี่ยแต่ละอันมันอยู่ห่างกันแต่ละจุดเนี่ย ให้เอาบัคเนี่ยมาคั่นไว้ก่อนตรงนี้ ดูว่าตรงนี้ให้มันอยู่ ให้ประมาณกลางกึ่งกลางมากที่สุดอะ จากแบตมา ระหว่างเนี้ยช่วงเนี้ย ช่วงไกลมันก็คือช่วงนี้ พอมาถึงตรงนี้เราก็มากระจายออก อืมใช่จำได้แล้วพูดไปแล้ว อ่าพูดอีก เอ่อเพื่อเอา เพื่อให้บัคเนี่ยมันเอาแรงดันยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย อ่าคือระบบยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยมันจะส่ง เอ่อเดินสายได้ไกลกว่าระบบสิบสองโวลต์ เอ่อโวลต์มันไม่ลด แต่แอมป์เนี่ยมันจะตก มันจะตกทีนี้โวลต์มันยังอยู่เนี่ยก็ให้เอาโวลต์เกินสิบสองโวลต์เนี่ย พอมาผ่าน buck ปุ๊บเนี่ยโวลต์ที่เกิน สิบสอง โวลต์เนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหม มันก็จะผันผันเป็นแอมป์ ผันออกมาเป็นแอมป์ตรงนี้ก็จะออกมา สิบสอง โวลต์แอมป์ก็จะ ใช้แอมป์ได้เยอะขึ้นนิ่งขึ้น ก็ไปต่อกับโหลด แต่ละจุดละจุดละจุดได้ ทำไมต้องทำงี้ เออผมว่าการใช้สายเส้นใหญ่เนี่ย หนึ่งเลยค่าใช้จ่ายมันมันสูง ไอตัวเนี้ยมันถูกกว่า ไอตัว buck เนี่ยมันถูกกว่า แล้วก็ สายเส้นพอสายเส้นใหญ่ปุ๊บมันนำกระแสได้ดี นะนำกระแสนำแรงดันได้ดีภาระเนี่ยจะต้องก็จะมาตกอยู่กับแบตนี่แหละ แล้วก็ ก็แพง เนี่ยอันนี้ของผมเนี่ยออกจากแบตมาถึงเนี่ยผมใช้แค่สายแค่เบอร์ สองจุดห้า เอง ถ้าเกิดโหลดผมมีเยอะผมก็เพิ่มไปอาจจะเป็นเบอร์สี่หรือเบอร์หก <coughs> อ่ะ ทีนี้กลับมาที่ระบบยี่สิบสี่ อ่ะให้ดูคร่าวๆอันนี้วาดไม่ ดูให้รู้เรื่องแล้วกัน นะ เออแต่แต่ ผมแนะนำ เอ่อไปเข้าโหลดแต่ละจุดเนี่ยควรจะมีฟิวส์นะ ฟิวส์ ก็ค่าที่เหมาะสมกับโหลดนั้นๆน่ะ เอ่ออย่างสมมุติหลอดไฟเนี่ยมันกิน ผมไม่แน่ใจว่ามี ศูนย์จุดสาม หรือเปล่านะผมหาได้น้อยสุดก็คือ ศูนย์จุดห้า มันกินเอ่อ ศูนย์จุดห้า แอมป์เนี่ยเราก็ใส่แค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์ฟิวส์ตรงเนี้ย ใส่ไป หรือมันจะกินหนึ่งแอมป์แล้วใส่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้มันมันไม่ขาดหรอก แต่ขอให้ใกล้เคียงให้อยู่ใน range นี้ ก็ใส่ไปในโหลดแต่ละจุด อ่านะไม่ไม่เข้าใจก็อันไหนงงตรงไหนก็ ทิ้งคำถามไว้ ที่คอมเมนต์ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะไปที่ สามสิบหก ระบบ สามสิบหก โวลต์ ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างกัน ก็ทำเหมือนกัน แต่มีข้อแตกต่างกันตรงแผง เอ่อในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยพอเรามีมีเงินเนี่ย มีเงินขึ้นมาเนี่ยเราก็ซื้อแผงอีกหนึ่งแผงเพิ่ม เราจะเปลี่ยนละ เราก็ซื้อแผงอีกแผงหนึ่ง ปึ๊บ แบบเราก็ เพิ่มจาก ห้าลูกเนี่ย มีหกลูก มีเพิ่มอีกลูกหนึ่งอ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนระบบได้แล้วซื้อโดยการซื้อแผงเพิ่ม แต่การต่อแผงเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนจากขนานเป็นอนุกรม บวกยังคงลงมาที่ charger เหมือนเดิม ลบยังคงลงมาที่ charger เหมือนเดิมแต่ บวกลบคนละแผง ส่วนบวกลบที่เหลือ เราก็เอามาต่อกัน สองแผง ค่าไมโคร ค่าโวลต์ที่เหมาะสม ก็ไล่เรียงไปตามลำดับ ใครจะเอาทีเดียวเลยหรือจะเปลี่ยน เพราะว่า สำหรับตัวผมเนี่ยผมยังไม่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 เจอปัญหาช็อตปัญหาอะไรนะ ผม คอยดูอยู่ตลอดเนี่ย ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มี แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องซื้อใส่ เพราะว่าผมผมเป็นระบบ สี่สิบแปด เต็ม เต็มแล้ว เป็นระบบ สี่สิบแปด แล้ว เดี๋ยวมันเกิดโอกาสพลาดได้ มาที่เบรกเกอร์ มาที่ charger นะ ตรงนี้ค่าสีตรงนี้ก็เปลี่ยนไป ตามความเหมาะสมนะครับ มาเบรกเกอร์ อ่า มีอะไรเปลี่ยนออกมาที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็น สามสิบหก อ่า ก็มีแบต หกลูก เราก็ต่ออนุกรมกันไป อนุกรมกันไป อ่า สมมุติ อนุกรมกันไป หกลูกนะ หกลูก หกลูก ทีนี้ จะไประบบ สี่สิบแปด แต่ว่า เราได้แบตมาอีกแค่ลูกเดียว เราก็เอามาใส่ตรงกลาง หรือ เอ่อ ตรงซ้ายตรงขวาก็ได้ ดูว่า ดูโวลต์น่ะ ดูโวลต์เวลาใช้ดูโวลต์ตรงไหนมันตกไวที่สุด เอ่อ ผมลืมไปว่าดูโวลต์ คือ ถ้าคนมีมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์วัด แต่ผมมีมิเตอร์ แต่ผมขี้เกียจวัด เพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูเอ่อที่ผมทำดู อ่ะ นี่เลย โวลต์มิเตอร์ สี่ตัว ก็เลือกช็อปเอา สี่ตัวเนี่ย ค่ารวมรวมส่งเนี่ยนะ ผมได้ส่วนลดอะไรด้วยมันก็ ห้าสิบบาท ได้มาสี่ตัว ดูง่ายดิ ส่วนตัวนี้เป็น ผมมีอยู่แล้วไง ไอ้ต่ำตัดเนี่ย เอามาดูโวลต์เฉยๆ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็จะสะดวก อ่ะ ไหนๆมาแล้วเดี๋ยว ให้ดูแบต ให้ดูแบต อ่ะ โอเค ไปต่อ อ่ะ ถึงไหนแล้ว อ่ะ ถึงตรงแบตนี่แหละ อ่ะ ทีนี้มาถึงตรงนี้เราก็ใส่ตัว balance เอ๊ะ ระบบยี่สิบสี่ผมพูดถึง balance ยังนะ พูดแล้ว พูดแล้ว ใส่ตัว balance แบตเตอรี่ อ่ะ เดี๋ยวต้องพาไปดูอีก อ่า พอเป็นระบบยี่สิบสี่เรามีแค่นี้ใช่ไหม ใส่ตัว balance แบตเตอรี่หนึ่งตัว ระบบสามหกก็มีเท่านี้ เอ้ย ระบบสามหกก็มีหกลูกอย่างนี้ เราก็ใส่ balance เพิ่มอีกหนึ่งตัว เอ่อ มันจะมี ที่ขายนะ มันมีขาย แบบทีเดียวเลยสี่ชุด สี่ชุดก็คือมี balance แบตเตอรี่สามตัว ข้างในอ่ะ แต่มันจะรวมเป็นแพ็กเกจเดียวกันอ่ะ เออ ผมก็ ก็ ก็ ถ้า ถ้าใครทำทีเดียวอ่ะ ก็ซื้อตัวนั้น แต่ถ้าใครทำเรื่อยๆอย่างผมเนี่ย ก็ซื้ออย่างเงี้ย ทีละตัว ทีละตัว แต่ผมว่า ผมว่าทีละตัวมัน work กว่านะ แต่ราคามันจะแพงกว่า เพราะว่าทีละตัวเนี่ย มันพังได้ทีละตัว ไอ้ตัวนั้นถ้าเกิดมันพังเนี่ย มันหล่อมาไง ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ต้องถอดออกมาทั้งสี่ตัวเลย ถอดออกมาทั้งชุดหมดเลย อย่างเงี้ยมันก็ถอดตัวใครตัวมันได้ อ่ะ ต่อไปมาถึงออกมาจากแบตมาเข้าเบรกเกอร์ ทีนี้ตัวเนี้ยไม่ต้องใส่นี่แล้วก็ได้ จะใส่ก็ใส่ไม่เป็นไร ก็ ก็ ก็ดีป้องกันหลายชั้น แต่ผมไม่ใส่แหละ เพราะว่าผมจะเน้นไปที่ฟิวส์ ไอตัว C อะนะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ดีไม่ใส่ก็ได้ ออกจากเบรกเกอร์ก็ใส่ฟิวส์เข้า bus ออกจาก bus ก็ ไปเข้าโหลดแต่ละตัวก่อนเข้าก็ใส่ฟิวส์ซะ อของใครของมันใส่ฟิวส์ซะ โหลดเนี่ยก็ใช้เป็น ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ที่มันอย่างพัดลมเงี้ย ที่มันใช้ได้ทั้ง สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะพัดลมหรือหลอดไฟเงี้ย ที่ใช้ได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ อย่างหม้อหม้อหุงข้าวเนี่ยมันไม่มีส่วนมากมันจะมี สิบสอง หรือไม่ก็ ยี่สิบสี่ ทีวีก็เหมือนกัน ไม่เป็น สิบสอง ก็ ยี่สิบสี่ ไปเลยก็เดี๋ยวต้องต้องไปเลือกใช้กันดูอีกทีหนึ่ง ตามความเหมาะสมของแต่ละคน นะครับ คือระบบสามหกเนี่ยมันเลือกได้ แต่ระบบสิบสองเนี่ย มันเลือกไม่ได้มันก็จะกักๆหน่อย ก็แนะนำให้ซื้อที่ที่ที่มัน ที่มันใช้ได้ทั้งสองระบบอะเผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อน อ่ะ มีอะไรขาดอีกไหมนี่ไง ที่ลืมบอกก็คือแท่งกาว ตอกที่หัวเบเกอร์เนี่ยต่อมา เส้นลบ อุ้ยนี่ผมวาดผิดอีกแล้วจริงๆต้องต่อเส้นลบนะ ลงดิน แท่งกาว หนึ่งจุดแปด เมตรหรือสองเมตรสี่สิบ สองเมตรสี่สิบเลยก็ได้ทีเดียว มีอะไรอีกลืมทุกคลิป ต้องมาพูดแก้ในคลิปถัดไปทุกที เอ่อโอเคครับ เดี๋ยวเน้นผมเน้นย้ำนะ ผมผม เอ่อที่มาพูดเนี่ย ผมมาบอกเอ่อผู้เริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าคนที่เก่งแล้วอ่ะเขาก็รู้แล้วอยู่แล้วล่ะเพราะ บางทีคอมเมนต์เนี่ยผมเคยเจอคอมเมนต์เนี่ย ก็คุณเทพแล้วอะคุณจะมา บูลลี่อะไรอะ นี่ผมสำหรับ เอ่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ที่ยังไม่ค่อยรู้อะไร เออพอดีผมได้ charger มาใหม่ คือผมเนี่ย เอาประสบการณ์ที่ผมมาเล่าเนี่ย เพราะว่า ผมเสียเวลากับการ ซื้อของเนี่ยมันเยอะใช่ไหมอย่างที่ผมได้บอกไปคลิปที่แล้วเนี่ย ทีเนี้ย เอาข้อผิดพลาดตัวเองมาบอกเนี่ย ผมอะ ใช้แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะ กว่าจะมาเป็นระบบสี่สิบแปดได้เนี่ย มันก็ใช้เวลานาน สองปี มันก็มีแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ออกมาแล้ว แล้วก็กว่าจะรู้อะไรก็ ก็เนี่ยก็ปีกว่าๆเนี่ย เออทีนี้ ผมก็ต้องแก้ระบบเก่า แก้ไง ก็ต้องใช้ charger เอ็ม พี พี ที เนี่ยนะ ที่มันเหมาะสมกับแผง อ่ะ เดี๋ยวผมปิดไอ้นี่ก่อน ผมมีแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์อยู่สามแผง ตีซะแผงละสิบแอมป์ ชาร์จในระบบสี่สิบแปดโวลต์ ก็ทำการอนุกรมกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ เพื่อชาร์จสี่สิบแปด สิบแอมป์มันมีตัวไหนอะ ที่ เอ่อ เป็น เอ็ม พี พี ที แล้วก็รับแรงดันไฟได้หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ มันก็มีตัวนี้ตัวเดียว ซึ่ง เรื่องการชาร์จก็ก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นเนี่ย มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า แต่ว่า เอ่อในระดับเดียวกันเนี่ย ในรุ่นเดียวกัน ยี่สิบ แอมป์เนี่ย มันไม่ไม่มีตัวไหนที่จะรับไฟถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็มีตัวนี้แหละ นะ เอามาชดเชยข้อด้อยตรงนั้น แต่มันก็นิดเดียวแหละ เอ่อ เรื่อง การ track การ contact เนี่ย รุ่นในรุ่นอื่นๆเขาเนี่ย เขาจะ contact ได้ได้ได้ตรงสเปค ของแผงนะ อันนี้มันก็จะจะ track ไวไปหน่อย ก็โอเคไม่เป็นไร ยังไงก็ก็ ก็ boost กระแสได้เหมือนกัน อืม อะไรดี เออ อ่าถึงได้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 ทำคลิปเนี่ยทำคลิปพวกเนี้ยเอามาบอกเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนเหมือน เหมือนผม นะครับ ตัวเนี้ย ร้อยห้าสิบแอมป์ไปเลยทีเดียว แล้วก็ รับกระแส เอ้ยไม่ใช่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอ่อรับกระแสได้หกสิบแอมป์มันก็จะซื้อทีเดียว เพราะ เอ็ม พี พี ที เนี่ยมันทำได้ เอ็ม พี พี ที กับแบตน้ำเนี่ยมันใช้ได้ เอ่อ โวลต์มันจะหลงจะไหลอะไรก็ ยังไงมันก็เป็นแบตน้ำเนี่ยมันไม่มีปัญหา มันไหลไปก็มันก็เจอแบตน้ำกดไว้ แต่ถ้าเป็นพวก เอ่อ อะไรนะ แบตลิเธียมเนี่ย ปัญหามันจะเกิด เพราะว่าพวก บี เอ็ม เอส พวก เอ่อ วงจร บี เอ็ม เอส มันมันก็จะตัด อ่ะ เดี๋ยวพอก่อนดีกว่า มัน มัน มันยังมีอีกหลายเรื่อง เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนดีกว่า คลิปนี้ยาวกว่าคลิปอื่นๆแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่านาทีแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ